ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตายอยู่ดีพี่ตี๋ว่าเดี๋ยวพี่
มันจะแพ้ซิกซิกอยู่ล้อมล่อมันชิงอันนี้อยู่ไอ้บ๊อบมึงบอกสกอร์ไปดิมึงซิกซิกอ่ะ
26 ต่อ 121นะเฮ้ย101
นิดเดียวเองนะ
นิดเดียวเองหมายถึงการอุ้มหมอ
ไม่มันอุ้มได้แค่นิดเดียวเองไอ้ดีนะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับพี่ชาย
เนี่ยเสียงโคตรหล่ออะเสียงโคตรแบบโคตรพาการ์ตูนโมเดิร์นไนน์อ่ะ
กูนึกว่าโลกกูไอ้เหี้ย
แต่ต้อง
เสียงเหมือนพี่เนิร์กเลยแว่ว
ทำไมกูได้ยินเสียงคนชื่อหลงวะ
อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตายอยู่ดีพี่ตี๋ว่าเดี๋ยวพี่
ไม่ค่อยชอบสีสูตรนี้เลยว่ะมึงว่าปะไอ้แบน
เออใช่
ทำไมอ่ะทำไมอ๋อเสียหลี่อย่างเงี้ยเหรอ
ยังอยากใส่อยู่ป่ะสีเนี้ยยังอยากใส่อยู่ป่ะ
อยากครับพี่ผมพี่เสียอะไรมาครับเนี่ย
จำได้ปะคาบ้านอ่ะจำได้ปะที่เข้าไปตีคาบ้านอ่ะ
เรา
แรงไปนี่แรงไป
เออเราโดนมันคาบ้านเลย
เราโดนนี่มันอุ้มออกกันไปด้วยอ่ะจำได้ไหมล่ะมันอุ้มออกไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยงงเลยอ่ะ
ไม่ไหว
บ้านกูแท้ๆบ้านกูแท้ๆไอ้เหี้ย
จำได้เลยอ่ะจำได้เลยอ่ะถูกจำได้เลยช็อตนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูงอมเลย
เขาดูหล่อดูรวยขึ้นนะดูดิ
เออเขาดูเป็นหน้านี่หน้า31ด้วยนะนี่เดี๋ยวนี้ดูดิ
วัยรุ่นดีว่ะ
มีแต่ทรงไม่อารมณ์มีแต่ทรง
อะไรอ
จริงๆมันจะแพ้ซิกซิกอยู่ล้อมล่อ
อันนี้มีตีกันอยู่
สภาพมันตีกันอยู่
ใช่
มันชิงอันนี้อยู่ไอ้บ๊อบมึงบอกสกอร์ไปดิมึงซิกซิกอ่ะ
26 ต่อ 121นะเฮ้ย101
นิดเดียวเองนะ
อืม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวเองห่างกันนิดเดียว
นิดเดียวเองหมายถึงการอุ้มหมอ
ไม่มันอุ้มได้แค่นิดเดียวเองไอ้ดีนะ
ไอ้บ๊อบปล่อยให้เป็นเหลือกันนี้อ่ะ
อ่ะ
เด็กโง่
พี่
ตอนมึงเดี๋ยวเขาก็บอกว่าตาฟงตาไฟเต็มเลยนี่เขาบอกอ่ะ
ใคร
ใช่ปะเขาบอกอ่ะมีโดนใบดงใบแดงกันด้วยนี่
ใช่ใครโดน
ใช่ปะไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสู้แล้วกันน้อง
แต่ฝั่งนู้นเขาตาไฟ
เหรอ
จะทะลักออกตาไปแล้วตอนนี้
ใช่
จะทะลักออกตาไปแล้ว
นิดเดียวอ่ะ
ใช่
หลงบอกนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยนิดเดียวจริงหมายถึงอุ้มได้นิดเดียวเอง
โอ้ไม่ได้หลอก
เหี้ยโค
เอาไงพี่
แล้ววาวาล่ะวาวาอยู่ระหว่างไหน
หนูเป็นคนรอง
อ๋อเป็นคนรองเหรอคะ
ใช่
แล้วส่วนขนม
พี่
ขนมล่างสุด
พี่คะพี่ถ่ายรูปพวกหนูหน่อยได้ไหม
มึงแม่งของจริงไปเซิร์ฟไอ้เหี้ย
บอย
ครับ
บอย
ถ่ายไม่ได้
หน่อยได้ไหม
ถ่ายไม่ได้ผมถ่ายไม่ได้
ถอดรองเท้าดิ
ให้กล้วยถ่ายให้กล้วยถ่าย
ป้าถอดรองเท้า
ให้กล้วยถ่ายให้กล้วยถ่ายกล้วยถ่ายดิ
แล้วทำไมสภาพพี่เซิร์ฟเป็นอย่างนั้นเนาะ
เอ้ยหนูถ่ายรูปก่อนลูก
มัน
หนูไม่มีโทรศัพท์
แฟชั่นหนูแฟชั่น
หนูไม่มีโทรศัพท์
อันนี้หนูมากับพี่นี่มาก็มาหนูเรียกอะไรคะลูก
126ค่ะ
โอ้ฮาริมฮะ
มา
โอเคอะ
มึงแม่งของจริงไปเซิร์ฟทั้ง IC OC เลยแบบเนี้ย
อะไรคะอะไรอะอะไรอะ
ป๊าป๊า ต้าจะไปทำไหมใช่พี่ทู
ไม่ว่า
กูมีอะไรจะพูดละ
อะไรนะ
กูบอก
ไม่ว่า
กูอยากมีผัว
ป๊าป๊า หนูยังไม่ได้พูดเลยนะป๊าป๊าโอ้หนูหน่อยดีหนูเศร้า
ทำไมอะ
399วันนี้วันเกิด
เฮ้ยขึ้นแกงยัง
ไหนครับหันมานี่เอาเลขอะไรนะ
399
ขึ้นยังเนี่ย
หนูเหรอ
ใช่
ต้องติดตามตอน
พอดีพี่ขายกอดครับกอด
อะไรนะ
เลยนะกอดพี่อ่ะ
พรุ่งนี้
พี่ให้หนูหมื่น
เอ้าทำไมเราไม่เอาแบบสักปีหน้าไปเลยอ่ะให้ครบ1 ปีก่อน
ไม่เลิกขึ้นแล้วหนูอยากโดนด่าแล้วค่ะ
เอา1 ปีเลย1 ปีไปเลยลูก
ด่าครับป๊า
จะครบรอบแล้วจะครบรอบแล้ว
หนูขึ้นแล้ว
จะครบรอบ1 ปีแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาจะครบรอบแล้วจะครบรอบแล้ว
ว่าไง
สูตรหนูอ่ะ มีสีขาวด้วยแหละ
ใช่เหรอ
ไอเนี่ยป๊า
อะไรวะกล้วย
สูตรสีขาวได้สวยไอเนี่ยมันจะเล่นของสูงอ่ะ อย่าไปว่า
เพราะไอ้นี่ถูกใช่ไหม
ใช่มันจีบพี่เจ
ได้ข่าวว่าเอาเป็นน้องสาวไม่ใช่เหรอ ฮะ
มันนานมาแล้วครับ มันนานไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ทูนี่คือใครคืออยู่เสาร์อาทิตย์ถูกปะ
ใช่เสาร์อาทิตย์
แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหม
อยู่อยู่
ยังอยู่
คนนี้ชื่อพี่ทูแต่ตรงไหนตรงไหนชื่อว่าแง้ว
แล้ว ทูสนใจใครกล้วยเจเจพีพีคนไหนที่เรา
พูด
โอ้โห
ไอ้กล้วยกินหวานไอ้กล้วยอย่างดุเลยอ่ะ
ดูดิบ๊อบ
ป้าเรียกมันเป็นขนมข้นใช่ไหม
เห็นเปล่า
เรื่องใครเรื่องใครเรื่องกล้วยเหรอ
ป้าเลี้ยงกล้วยนมข้นหวานอ่ะมันกินหวานเยอะเห็นป้ามันคลั่งแล้วเนี่ย
เรื่องมันก็เป็น ใช่ป่ะกล้วย
ข้าวเขาอ่ะป้าใช่
อืม
พี่ว่างเหรอพี่
ไม่ว่า
ว่างไม่ว่างก็เรื่องของป้าไหมล่ะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย
ดูดิดูแขนไอ้กล้วยเนี่ยแม่งสักกิ้งกืออะ
ป้าไปให้น้องสั่งได้ไงอ่ะ
กิ้งกือตัวใหญ่ด้วย
ที่ตอนนั้นหนูบอกจะสักป้าบอกไม่ให้
ไม่มันไปแอบสัก
เอ้าก็กล้วยบอกว่าบอกป้าแล้วป้า
แล้วถ้าเกิดแอบสักไม่มีบทลงโทษเหรอ
ป๊าบอกว่าถ้าพี่ๆอนุญาตหนูก็ฝัดได้
แล้วถ้าหนูจะสักอะป้าให้ปะ
แล้วแต่
หนูอยากเท่
ก็แล้วแต่
ไปติดคุกมาด้วยป้าหนูโคตรเท่เลย
เห็นไหมนี่ข้างเดียวกันกับสูตรป๊าเลยเห็นไหมนี่
แต่ส่วนหนูจะเอาเป็นลายมังกรข้างขวา
ลูกอะไรนะไอ้กล้วยลูกอะไรนะเป็นลูกอะไรนะ
เป็นลูกมังกร
ดูด้วยนะเป็นมังกร
ลูกกิ้งกือหนูเป็นลูกกิ้งกือค่ะมีคนเคยบอกหนูเขาบอกว่าพวกหนูเป็นลูกมังกรไม่ได้หรอกเป็นได้แค่กิ้งกือแล้วไงอ่ะ
เป็นกิ้งกือตัวน้อย
แต่หนูขึ้น
ไม่ป้าแล้วป้า
จะกิ้งกือตัวใหญ่
จะทำตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอจบก่อนพรีเมียมก่อนว่าไม่น่าพรุ่งนี้ด้วยหรอมั้งไปหาเงินแดงมาก่อนก็ได้ด้วย
ป้าจบแล้วเหรอ
ยัง
หนูอยากได้เรือหนูอยากขึ้นเกาะ
เรืองั้นเหรอ
ให้
ป้าไม่มีอ่ะ ไม่
นะโจยี่มี
ไปเอามาให้
นะอะไรนะ
ไม่เอาเรือแก๊งไปอ่ะ
มันโหวันนั้นหนูขอเรือแก๊งอ่ะได้400 โลอ่ะ
กูบอกให้เรือรวยมากเลยนะเว้ยเคยไปเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ไป
ขอบคุณครับ
3 คนอ่ะโอ้โหรวยจัด
ขอบคุณครับคุณปิดครับ
ใช่ใช่ถ้าปนอ่ะปน
ไหนนะหนูอยากปล้นด้วยอ่ะหนูอยากเป็นโจรไปปล้นคนอื่นเหมือนกัน
อย่าเลยเดี๋ยวเรียกชื่อหนูอีก ขอร้องอ่ะปล้นทีไรเรียกชื่อหนูทุกที ออกไปห่างๆพี่กูดีวะโมโหนะนี่
โอ้ยไม่น่ารักเลย เอ้าต่อยแล้วไหม
ไอ้บ๊อบพี่เปาอยู่แถวเนี้ยไปแกล้งพี่เปากูอะ
อย่าหลอกผู้หญิงยังไงวะ
เออดีหาดิ
ขอหาแป๊บ
ไม่อยู่นี่ก็หน้าโรงพยาบาลมี2ที่
ไปดูก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะป๊า
มาแล้วลูกจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากได้อะ กูเจอกูยิงไปหนึ่งกูกากเลยมึงยังพี่เปาอ่ะ
เขาแต่งตัวเหมือนเดิมป่ะเขาแต่งตัวเหมือนเดิม
เหมือนเดิม มีสาวเดินตามมัน4 คน
ไอ้ที่วัดเขาแต่งหล่อขึ้นนะมึงรู้ป่ะ
หรอใช่อ่ะ แปลกจัดเลย
เหยียบไม่เป็นไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ
ตรงไก่ไง
ถึงวงอ่ะวงอ่ะ
หัวไม่แบบวง
เขาเห็นป่ะมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูไปส่งมึงแล้วกูไปเช็ดอุ้มละ
เจอกัน ชนะสิวะเฮียโดนอย่างเดียวเลย
เออ
มีใครอยู่ในวอลปะ